สามห้าสิบเจ็ด ถ่ายต่อออกสตาร์ท บ่ายสามห้าสิบห้า ทีมงานก็จะกัดกันอยู่ ประมาณสามสิบนาทีถึง แต่แวะนั่นแวะนี่ ยังไงเขาแบบ ผ่านวัดก็ค่อยจะบันทึก ผ่านบริเวณวัดนี้ เป็นวัดที่มีความหลัง